สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงกนิกาสุยภา เป็นนักเรียนโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม โรงเรียนป่าคาดพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬ ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วย โครงการเรียนดีมีความสุข หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนป่าคาดพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบห้า หมู่ สิบ บ้านโนนยาง ตำบลป่าคาด อำเภอป่าคาด จังหวัดบึงกาฬ อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน ยิ้มแย้ม แจ่มใส ยกมือไหว้ แต่งกายดี วจีไพเราะ สีประจำโรงเรียน ฟ้าแดง คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย มีน้ำใจนักกีฬา ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน นายดุลพรหมวัง ซึ่งได้นำนโยบายของรัฐมนตรีว่ากระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอก เพิ่มภูมิชิดชอบ ที่ได้มอบนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข มาขับเคลื่อนในการบริหารงาน รองผู้อำนวยการโรงเรียนสองท่าน ว่าที่ร้อยตรีกระจ่างพินิจมนตรี รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวพิมพิสาศรีบุญเรือง รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน และมีนักเรียนทั้งหมด สองพันเจ็ดสิบ คน โรงเรียนป่าค่ายพิทยาคม เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เปิดการสอนภาษาต่างประเทศสามภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น มีแผนการเรียนดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แผนการเรียนที่หนึ่ง วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และอังกฤษ แผนการเรียนที่สอง สมรรถนะอาชีพ แผนการเรียนที่สาม ไอ เอส เอ็ม พี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนการเรียนที่หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนที่สอง เรียนวิศวะ แผนการเรียนที่สาม ธุรกิจการค้าสมัยใหม่ แผนการเรียนที่สี่ จีนธุรกิจ แผนการเรียนที่ห้า อังกฤษธุรกิจ แผนการเรียนที่หก ศิลป์คำนวณ และแผนการเรียนที่เจ็ด ไอ เอส เอ็ม พี นอกจากนี้ โรงเรียนป่าค่ายพิทยาคม ยังมีห้องสมุดที่ทันสมัย พร้อมให้นักเรียนได้สืบค้นสู่โลกกว้าง มีเรือนพยาบาลที่พร้อมปฐมพยาบาลเบื้องต้น และมีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ พร้อมให้บริการแก่นักเรียนทุกคน โรงเรียนป่าค่ายพิทยาคม ได้มีการพัฒนาผู้เรียน โดยโรงเรียนสนับสนุนและส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ดนตรี กีฬา การแข่งขันทางด้านวิชาการที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ในทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ด้วยความพร้อมนี้จึงส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลอย่างมากมายในทั้งระดับภูมิภาคและระดับประเทศ เช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรม นักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ โรงเรียนปากคาดพิทยาคม ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ สิบเอ็ด เหรียญ เหรียญเงิน สาม เหรียญ และเหรียญทองแดง หนึ่ง เหรียญ โรงเรียนปากคาดพิทยาคม มีเป้าประสงค์หลัก ให้นักเรียนมีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ สื่อสารได้อย่างน้อย สอง ภาษา ผลิตงานได้อย่างสร้างสรรค์และลงสู่อาชีพ ตามวิสัยทัศน์โรงเรียนปากคาดพิทยาคม เป็นองค์กรความรู้ มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากล ตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ขอขอบคุณ รัฐมนตรีว่ากระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ ที่มอบนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข มาขับเคลื่อนในการบริหารงาน แนวทางการทำงาน จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน โรงเรียนคุณภาพ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพสร้างสรรค์ การศึกษาที่มีคุณภาพ และเท่าเทียม และนี่คือผลของการพัฒนาตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ